วันนี้ Auto Craze จะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์สุดหรูจากค่าย Honda นั่นก็คือ Honda Legend รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในรถซีดานระดับพรีเมียมที่ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยกับดีไซน์อันหรูหราได้อย่างลงตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปลักษณ์สมรรถนะหรือฟีเจอร์ความปลอดภัย Legend รุ่นใหม่นี้ก็พร้อมตอบโจทย์ผู้ขับขี่ที่ต้องการความสบายและความมั่นใจในทุกการเดินทาง ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ Honda Legend มาพร้อมการปรับโฉมใหม่ ที่ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น เส้นสายภายนอกถูกออกแบบ ให้ดูโฉบเฉี่ยว และมีความสปอร์ตมากกว่าเดิมกระจังหน้าแบบใหม่ พร้อมไฟหน้าเลดที่ออกแบบ ให้เข้ากับตัวถังได้อย่างลงตัวล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วเสริมความหรูหรา และโดดเด่น เมื่ออยู่บนท้องถนนด้านท้ายรถมีการตกแต่งแบบพรีเมียมไฟท้ายเป็นแบบเลดดีไซน์เฉียบคม ภายในห้องโดยสารของ Honda Legend สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันเน้นความสะดวกสบาย และความหรูหราสูงสุดเบาะหนังแท้คุณภาพสูงปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมระบบระบายอากาศ และระบบอุ่นเบาะจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสอง สาม นิ้วรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูง จากแบรนด์พรีเมียมระบบควบคุม ด้วยเสียง เอ ไอ ที่สามารถสั่งการฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างสะดวก ในด้านเครื่องยนต์ Honda Legend สองพันยี่สิบหก ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริด ไอ เอ็ม เอ็ม ดี ที่รวมเครื่องยนต์เบนซิน ขนาด สามจุดห้า ลิตร วี หก เข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง ให้พละกำลังรวมกว่า สี่ร้อย แรงม้าอัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาไม่ถึง หก วินาทีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ เอส เอช เอ ดับเบิลยู ดี ที่ช่วยให้การควบคุม รถแม่นยำและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นในทุกสภาพถนน สำหรับฟีเจอร์ความปลอดภัย Honda Legend ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ Honda Sensing รุ่นล่าสุด ซึ่งรวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับจุดบอดและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่สามารถจอดรถให้โดยไม่ต้องจับพวงมาลัย โดยรวมแล้ว Honda Legend สองพันยี่สิบหก คือรถยนต์ซีดานที่เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาความหรูหรา เทคโนโลยีล้ำสมัย และสมรรถนะที่ไว้ใจได้ทุกองค์ประกอบของรถคันนี้ถูกออกแบบมาอย่างลงตัวเพื่อยกระดับประสบการณ์การขับขี่ให้เหนือกว่าที่เคยหากคุณชอบรถยนต์ที่ดูภูมิฐานแต่ยังคงแฝงไปด้วยพลัง และนวัตกรรม Legend รุ่นใหม่นี้คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม หากคุณชอบคลิปรีวิวรถแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Craze เพื่อไม่พลาดข่าวสาร และรีวิวรถใหม่ๆ ที่น่าสนใจในอนาคต